อู้ข้าวผัดไตปลาแห้ง ไข่ต้ม แกงหมูสับปะรด สับปะรด หรือว่าหยานัด อร่อยมาก คนใต้ชอบกินเผ็ดๆ คนใต้ชอบกินร่อยๆ อร่อยกลมกล่อม ความสุขของการออกกอง นอกจากจะได้ทำงานที่เรารักแล้ว ยังได้กินอาหารรสมือเมีย แกงหมูสับปะรด ทัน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 วันนี้รสมือเมียออกกองอีกแล้ว กับข้าวรสมือเมีย วันนี้เป็นอู้ข้าวผัดไตปลาแห้ง ไข่ต้มนี่ผักเนาะผักแหนมนะครับเพียบส่วนอันนี้ แกงสับปะรดแล้วก็หมูสามชั้น
ผัดเป็นน้ำแล้วกันนะ ให้มัน
มันมันจะไหลออกมาเองนะครับ
แต่วันนี้จะเป็นแบบผสมก็จะไม่ได้แบบเยอะแยะมาก ใส่สามเกลอลงไป
หอมตั้ง สุก รสฉ่ำ
น้ำมันหอยยี่ห้อนี้สีมันจะเข้มมันจะทำให้สีสวยอันนี้น้ำปลา
น้ำปลา ผงปรุงรส ปรุงน้ำเพิ่มหน่อยเพราะเดี๋ยวต้องทิ้ง
อืม นี่ต้องทิ้งเอาไว้สักประมาณ ยี่สิบนาทีครึ่งชั่วโมง ให้หมูมันเปื่อย เทียมเม็ดเล็กๆ
ใส่เพิ่ม ข้าวเย็น
อืม
ไม่เย็นแล้วด้วย ข้าว ไตปลาแห้ง ไตปลาฉ่ำ
ใส่ไปหมดเลย ขอเติมน้ำลงไปนิดน้ำปลา แล้วก็ใส่น้ำตาลนะคะ
ใส่พวกกับเพิ่ม
มะม่วงเพิ่ม
อืม วันนี้ก็ยังอยู่ที่อาหารใต้นะครับของร้อยเปนี้เป็นข้าวผัดที่ใช้แกงไตปลาแห้งของชนีพากินใส่ หัวครกเข้าไปเพิ่มนะฮะ แกงสับปะรด หรือว่าหยานัด อร่อยมาก คนใต้ชอบกินเผ็ดๆคนใต้ชอบกินร่อยๆ เนาะ เป็น สับปะรดนะฮะ กับหมูสามชั้นความหวานของสับปะรดเขาก็จะไปทำให้น้ำซุปของเราเนี่ยอร่อยกลมกล่อม ความสุขของการออกกองนอกจากจะได้ทำงานที่เรารักแล้ว ยังได้กินอาหารรสมือเมีย รสมือเมีย อร่อยสุดๆอร่อยจังวู้ ผู้กินกับ